สวัสดีครับสาวน้อยนะฮะชื่อว่าน้องอะไรเอ่ย
แป้งค่ะ
น้องแป้งนะครับนะก็เป็นพักอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ดินแดงค่ะ
อยู่ดินแดงนะครับเรียนอยู่ที่
หอการค้า
หอการค้าปีเท่าไหร่แล้ว
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเองนะฮะเป็นคนจังหวัดไหนถามจริง หน้าตาสะสวยอย่างนี้จังหวัดไหน
อยู่กรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพเองอ้าวเยี่ยมเลยครับนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ ก็ นะฮะวันนี้มาทำอะไรกับพี่แจ็ค
เจาะสะดือค่ะ
เจาะสะดือนะ เมื่อกี้ถามพี่ว่าจะเจ็บไหมใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำนายก่อนนะโอเคนะยืนนิ่งๆบางทีฮะหมุนอยู่นั่นแหละครับนะฮะโอเคนะโอเคครับมากับแฟนหนุ่มครับนะฮะรูปหล่ออะไรคนนี้นะครับนะ ชื่อน้องอะไรฮะ น้องฟิล์ม ฟิล์มอะไรฮะฟิล์มขาวดำหรือฟิล์มสี ฟิล์มรัฐภูมิหรือเปล่านี่ หรือฟิล์มอะไร ฟิล์มลูก ยายเขียว โอเคเป็นคนจังหวัดไหนน้อง กรุงเทพเหมือนกันนะฮะครับเรียนอยู่ไหมฮะเรียนอยู่นะครับโอเคขอบคุณมากนะที่มาเยือนตลาดตอนนี้ยังซบเซาอยู่เพราะว่าเป็นตลาดใหม่ใช่ไหมเห็นแล้วยังลางๆไหม ลางๆอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตามเธอมาครับไปนะฮะตามเธอมาครับน้องแป้งนะฮะ สาวสวยจากกรุงเทพนี่เองครับนะฮะวันนี้มาใกล้ๆนี่เองอ่ะ มาเดี๋ยวจับสะดือให้นะฮะ มาเข้ามาสบายสิไม่ต้องเขมวนะครับเพราะว่าถ้าการเขมวพี่จะจับเราไม่ได้ครับนะฮะ โอเคฮะเจาะแล้วไม่เจ็บนะครับนะทำลายแล้วไม่เจ็บนะครับ เขาเลือกตัวสวยเลยครับท่านผู้ชมนะฮะสมกับใบหน้านี่เห็นนะ เห็นนะฮะเห็นนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้พี่ไม่รู้ว่ากล้องวางไว้ไหนมาลืมอ่ะถือกล้องมา โอเคครับสาวสวยจากหอการค้าครับคนนี้นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องการบล็อกอยู่ นะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูใหม่นะน้องแป้งเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีใส่นะ ฮะก็คือมันจะเป็นเกลียวด้านในเกลียวแล้ว อันนี้คือเกลียวมันปกติมันจะเกลียวด้านนอกใช่ไหมฮะอันนี้เกลียวคือใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับนะโอเคไหมเห็นรูไหมเห็นรูนะโอเค บินหยิบวางไว้ลูก ไม่เก่งนะฮะ ไม่เอาเก็บไว้ก่อนปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ เอาจะไปดึงออกทำไมล่ะเดี๋ยวเสียอีกแล้ว หันมาให้กล้องจับเลยครับยืนตามสบายแล้วฮะเอามือวางลงธรรมดานี่แหละโอเคอย่างนั้นแหละครับนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ครั้งแรกใช่ไหมที่เจาะ ครั้งแรกใช่ไหม
อย่าเล่น
ไม่เจ็บ ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นนะ
ไม่เก่ง
ครับ เดี๋ยวพับเสื้อให้พี่หน่อยครับมันตกลงมาพี่จะมองไม่เห็นไม่เอามือบังครับจับตรงข้างๆไว้โอเค โอเคครับ ผ่อนคลายนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เจ็บไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ ไม่เจ็บมากนะครับ อันนี้คือเจาะตรงกลางนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะยังไม่เสร็จเลยนะครับพอเสร็จแล้วพี่ก็จะบอกว่าดูแลยังไงยังไงนะครับไม่ยาก กลัวเลือดไหมถ้ากลัวเลือดอย่าดูนะครับ เดี๋ยว จะเป็นลมได้นะครับ ไปตลาดรถไฟได้อะไรมั้ง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไปตามหาใครเลยครับ
ไปเดินเล่น
ไปเดินเลย ที่นั่นเขาลงตัวแล้วคือตลาดเขามีครบแล้วนะฮะก็คือ มีเยอะแล้วนะครับ ที่นี่มันเป็นตลาดเปิดใหม่นะฮะก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ โอเคอยากถามวิธีการดูแลก็คือวิธีล้างคือใช้น้ำเกลือล้างนะฮะใช้น้ำเกลือฉีดล้างได้เลยแล้วก็อย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกเท่านั้นเองการอยู่การกินกินได้ทุกอย่างครับนะฮะพวกหนอนพวกไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยครับ มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะแค่นั้นเอง จำได้ยัง นะฮะ
โดนน้ำได้
ก็คือ โดนน้ำได้ครับแต่ว่าอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกเวลาอาบน้ำก็รีบซับให้แห้งนะฮะนะใช้กระดาษกระสู้เช็ดแล้วก็อาจจะใช้ไดร์เป่าผมเป่านะครับโอเคสวยงามครับนะน้องแป้ง สรุปแล้วไม่เจ็บมากมาย นะมองกล้องแล้วยิ้มเลยไม่เจ็บนะโอเคครับขอบคุณครับอ่ะเรียบร้อยครับนะฮะให้แฟนเธอดูด้วยนะฮะ